วันนี้เราจะลองทำนมชมพูกันนะครับ
ขั้นตอนแรกต้องมีอะไร
น้ำแดง
ไหนดูซิ
แฟนต้า
อ่า อันที่สองอ่ะลูก
ครั้งที่สอง
โชว์หน่อยค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ใช่ไหมคะมีแค่สองอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ ค่ะ ได้ได้อ่ะ เต็มไปเลย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ใส่น้ำแดงแฟนต้าลงไป ลองหกนะ
พร้อมนะ
โอ้น่ากิน
อุ้ยดูนี่ดูนี่สวยอ่ะ
ป้าหลอดอีกอันหนึ่งอยู่ทางนี้
หลอด
คนไม่ได้นะเนี่ย
น่าใส่น้ำแข็งเยอะไป
อืมอร่อยอ่ะอร่อย
อร่อย
เป็นไงลูก
เหมือนนมชมพูแฟนต้า
แต่มันอร่อยมากเลยนะมันเป็นนมชม
นมชมพูซ่า
อร่อย
อร่อยมากอ่ะ